ทำของหวานกันบ้างนะครับ ผมจะทำบลอนดี้ครับ บลอนดี้คืออะไร บลอนดี้เนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกับบราวนี่ แต่บราวนี่ต้องมีช็อกโกแลตครับ แต่บลอนดี้ไม่มีครับ ซึ่งบลอนดี้สูตรนี้แน่นอนจะต้องมีส่วนประกอบดีๆของแอปเปิลครับ ทราบไหมครับว่าแอปเปิลช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเปิดเตาอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวเราจะต้องละลายเนยครับ เนยอันนี้เข้าไมโครเวฟนะครับ ใช้ความร้อนไม่ต้องสูงมากครับของแห้งของเราก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับมีผงฟูครับมีเบกกิ้งโซดาและก็มีเกลือครับคนเล็กน้อยครับ ในสูตรนี้จะมีส่วนประกอบของพีแคนนะครับเราใช้ สี่สิบ กรัมก่อนนะครับพีแคนเนี่ยเขาเป็นถั่วที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็อุดมไปด้วยโพแทสเซียมและก็ซีลีเนียมครับเราสับหยาบๆแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีตัวของแอปเปิลด้วยแอปเปิลเนี่ยเราจะใช้ สี่ร้อย กรัมครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง และผมก็เตรียมถาดอบที่มีขนาด เก้า นิ้วนะครับ เก้าคูณเก้า นิ้ว ทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขไว้แบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะเอาเนยละลายตัวนี้เนี่ยนะครับมาใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลที่เราใช้ในสูตรนี้มีสองตัวด้วยกันนะครับน้ำตาลทรายขาวกับทรายแดงครับ น้ำตาลทรายขาวเราจะใช้ทั้งหมด เก้าสิบ กรัมนะครับน้ำตาลทรายแดงเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมครับ เราชั่งน้ำตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ handheld mixer นะครับในการผสม เนื่องจากว่าส่วนประกอบของเราไม่เยอะมากเท่าไหร่ หลังจากที่พอเข้ากันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไข่นะฮะแล้วก็อันนี้ครับ กลิ่นครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเราไม่ใช่กลิ่นวานิลานะครับเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ดีกับความหอมของอบเชยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าอบเชยเนี่ยมีแต่ในรูปแบบก้านหรือผงอย่างเดียวหรือเปล่าวันนี้เป็นอบเชยที่เป็น extract นะครับสกัดจากอบเชยแท้ๆแต่มาอยู่ในลักษณะของที่เป็นน้ำครับแล้วเราก็ปั่นให้เข้ากันเวลาที่เราสังเกตเนี่ยให้ดูที่ขวดถ้าเกิดเขาเขียนว่า extract เนี่ยหมายถึงว่าสกัดจากสิ่งนั้นจริงๆนะครับ เอาละล่ะใส่ไข่ลงไปตีให้เข้ากันนะครับ เราตีต่อนะครับจนส่วนประกอบของเราเนี่ยครับเบาแล้วก็มีลักษณะเป็นครีมแบบนี้นะครับหลังจากนี้นะครับ เอาไม้พายมานะครับคนส่วนประกอบให้เข้ากันดีนะครับส่วนประกอบของเราตอนนี้จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบของถั่วที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ตามด้วยแอปเปิลครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะร่อนส่วนผสมของแห้งที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ แป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับก็ใส่ลงในถาดเลย ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบอบเป็นเวลาสี่สิบนาทีครับ เนื่องจากว่าผลไม้เยอะมาก ถ้าเผื่อเราตัดตอนนี้ครับมันจะเละเราพักให้เย็นที่อุณหภูมิห้องแล้วนำไปแช่เย็นสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยตัดครับ สูตรนี้เนี่ยนะครับปกติแล้ว จะหวานกว่านี้แต่ผมลดน้ำตาลเพราะว่าเดี๋ยวผมจะราดด้วย white chocolate ด้วยนะครับให้มี รสหวานๆของ white chocolate อร่อยๆครับเดี๋ยวเราตัดให้เป็นชิ้นๆนะครับ สำหรับช็อกโกแลตที่พลจะใช้ราดหน้านะครับ เราจะใช้เป็น white chocolate ครับซึ่งจะเป็น white chocolate compound นะครับเนื่องจากว่าช็อกโกแลต compound เนี่ยครับส่วนผสมของเขาเนี่ยแทนที่จะเป็น cocoa butter หรือไขมันโกโก้เนี่ยเขาจะเป็น น้ำมันที่มาจากพืชนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงานเอาไปละลายแล้วก็เซตให้แข็งตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะแข็งตัวได้ง่ายที่อุณหภูมิห้องนะครับทำให้เราไม่ต้องมา temper ช็อกโกแลตให้ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลต compound เนี่ยนะครับสับเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถ้วยที่ทนความร้อนได้แล้วก็นำเข้าไปละลายง่ายๆในไมโครเวฟครับ นอกจากตัวช็อกโกแลตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโรยถั่วด้านบนด้วยอีกเล็กน้อยใช้ตัวพีแคนนี่แหละครับสับหยาบๆครับผม ช็อกโกแลตละลายแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราพักให้ช็อกโกแลตเซตตัวก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นขนมที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเพราะมีส่วนประกอบหลักก็คือถั่วพีแคนและก็แอปเปิลดีๆนั่นเองนะครับและนี่ก็คือบลอนดี้แอปเปิลครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆนะครับอร่อยได้และ Subscribe ถึงบ้านคุณได้ครับเพียงแค่คุณกดปุ่มตรงนี้เลยครับ